สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้ ไปซื้อปลาสวยงามมานะครับดน ไปซื้อปลาสวยงามมาอันนี้เขาเอิ้นอหย่างกับปลาบอลลูนติ พอดีมีอ่างบัวอ่างที่ดนไอ้ปลูกดอกบัวนะครับปลูกต้น บัวฉัตรนะครับบัวฉัตร ก็เลยว่าอยากเลี้ยงปลาสวยงามมันก็มีปลาหางนกยูงอยู่แล้วล่ะแบบพันธุ์แบบ ทั่วไปพันธุ์ ก็เลยอยากได้ปลาแบบว่าน่ารักน่ารักมาลงอ่ะนะหาซื้อปลามาลง นี่ได้ปลาบอลลูนมาถุงหนึ่งแล้วก็ได้ปลาหางนกยูงหางสวยงามถุงหนึ่ง นี่ อันนี้ปลาหางนกยูงนะครับ ถุงนี้โตแม่สิหลาย ถุงนี้โตแม่ ว่ามันตัวผู้มีนิดหน่อยแต่ตัวแม่หลายถุงนี้ เลือกมาให้มันแพร่พันธุ์หลายๆพี่น้อง ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะอันนี้เอาไปปรับอุณหภูมิน้ำในอ่างที่เสียวลงเรียบร้อยเลยครับประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยน้องปลาลงนะครับให้เขาปรับอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วแล้วก็สิให้เอา น้ำในถุงกับน้ำในบ่อผสมกันแล้วก็ค่อยๆเทลงนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย ปลาบอลลูนก่อนเลย เป็นพี่น้องกันกับปลาสอดนะครับปลาบอลลูนแต่ว่ามันจะตัวอ้วนๆมนๆทำไมเลือกปลาบอลลูนเพราะว่า มันจังบ่โดดออกจากอ่าง ปลาสอดขันย้ำน้ำใกล้ๆเต็มปิมอ่างเนี่ยมันมักโดดออกจากอ่างพี่น้อง ไม่ขาดขึ้นมัดแน่นเนาะ <laughs> ปล่อยง่ายบ่เนาะขึ้นแน่นครับ ดึงเอาโหลดบ่ เขาบอกว่าให้เอาน้ำ แบบว่าผสมกันก่อนแล้วค่อยๆปล่อยเพื่อนว่า นี่ก่อนน้ำในอ่างเข้ามาใน ถุงก่อนเนาะ นี่ แบบนี้ก่อนใช่ไหม ใช่ไหม แล้วก็ค่อยปล่อยลงไป ออกแม่แพร่ลูกแพร่หลานเด้อ ดึงดูดเงินดึงดูดทองมาให้ดลยาแสงทองหลายๆเด้อ นี่ ผ่านไปปลาบอลลูน อันนี้หางนกยูงโตแม่ เน้นโตแม่ มัดแน่นแน่นไหมคะ ข่อยก็แฮงบ่ได้มีเล็บ นกยูงตัวแม่ ตัวแม่ นี่เลย ให้น้ำผสมกันก่อน ก็หย่อนลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่ แม่แพร่ลูกแพร่หลานเด้อ หลายๆ โอ้ มันคือสิมักอยู่ดอก ลงไปในอ่างล่ะ ว่ายเล่นทวนๆ พุ้นน่ะพี่น้อง น้ำก็ใสใสเด้ น้ำใสติ๊งนิ่ง เห็นหากบัว เห็นไหลบัวเด้ บัวก็แตกใบแตกดอกออกดีดี อันนี้จะเป็นรูปปั้นพระแม่ธรณีนะครับ เห็นบ่ ดอกบัวตูมหนึ่งดอก สองดอก นี่มีสองดอก อ่างนี่จะเป็นบัวฉัตร บัวหลวงพันธุ์สีชมพูนะครับ